สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ก็มาพบกับช่องสายรุ้งเองค่ะกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ก็มารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 3 เมษายน 2566 อันดับแรกจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับราคายางพาราของท้องถิ่นกับราคากลางที่ตรงนี้ราคาจะแตกต่างกันบวกหรือลบก็ราว 3-5 บาทนั่นเองครับ อันดับแรกเราก็มาเริ่มดูกันที่ราคาน้ำยางสด DRC ไม่ต่ำกว่า 35% หน้าโรงงานวันนี้กิโลกรัมละ 46.30 บาท สำหรับวันนี้ก็ดีขึ้นปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.20 ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคา 47.53 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยที่ 0.01 ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคา 50.49 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.18 ยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ 39.60 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.10 ยางก้อนถ้วย DRC 50% สดวันนี้ 19.61 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.05 ยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมง 21.89 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.04 ยางก้อนถ้วย DRC 60% ค้างคืน 23.63 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.03 และยางเคลปยางก้อนถ้วยชั้นต่ำวันนี้ 25.58 ก็คือ 25.58 บาท นั่นเองครับปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.04 ก็คือวันนี้ก็ปรับตัวบ้างขึ้นเล็กน้อยนะครับสำหรับราคายางก้อนถ้วยนั่นเองครับและสุดท้ายไปชมตารางการซื้อการขายยางพาราต่างประเทศกันเลยนะครับ